ดูนะต้มยำปลาทู ใส่เครื่องต้มยำก่อนนะ ลืมซื้อน้ำปลาใส่ซอสแทนแล้วกัน ใส่เห็ดใส่เห็ดใส่เห็ด น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดก่อน เห็ดลงไปแล้วใส่ปลาทู ใส่ไปเลย 3 4 5 6 7 8 ตัว รอให้เดือดสักนิดหนึ่ง ไปซื้อ คนอรสต้มยำมาละใส่ซะหน่อย ได้เพิ่มความเข้มข้น น้ำตาลโตนดผง <laughs> ใส่เลย น้ำตาลโตนด โอ้น้ำตาลกินกับกาแฟไม่เป็นไรเราลองมาใส่ต้มยำดู อันนั้นน้ำปลามาละ เดี๋ยวน้ำปลาซะหน่อย ตามด้วยมะนาวนิดนึง ได้รสชาติเปรี้ยวเข้มข้น ใส่พอคร่าวๆแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงในหม้อในถ้วยอีกทีนึง แล้วก็โรยผักสีเขียวนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จ ต้มยำปลาทู หอมน่ากินมาก เดี๋ยวมาชิมกันนิดหนึ่งนะรสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยเปล่าแซ่บไหม <laughs> โคตรแซ่บ เปรี้ยวจี๊ดอร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวไปกินกันเดี๋ยวไปกินกัน ดูสีสัน นะปลาทูสดมาก ครับใส่ถ้วย นะ มีเห็ดด้วย หอม หอมมาก มีเห็ดด้วย เดี๋ยวจะลองมาชิมกันดู นะกับข้าวร้อนๆ ให้ดูปลาให้ดูปลาสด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  นี่สดมากสดมากปลาทูสด โลตัส นะ เลย อร่อยมากอร่อยมาก สุดยอด ต้มยำปลาทูสด แซ่บเวอร์ อยากจะบอกมันแซ่บมาก สุดๆ เล่นข้าวหมดหม้อแล้ว จะลองชิมแค่ตัวเดียวโอ้ไม่ไหว ฉุดไม่อยู่จริงมันแซ่บมากเลย ไม่น่าเชื่อมันจะทำได้กินได้ขนาดนี้อร่อยขนาดนี้ ไม่ไหวไม่ไหว เราจะลองสักตัว เล่นไป3ตัวแล้ว อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันจะได้ครึ่งทาง เล่นไป3ตัวแล้วดิ แซ่บแซ่บสุด เดี๋ยวทำให้กินแน่นอน